สวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้แซมมาแนะนำรถเตรียมส่งมอบนะครับผมที่มีการล้างขัดสีเก็บงงเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่เลยสวยงามสวยงามเลยนะครับ เป็นคลิปที่เตรียมส่งมอบวันนี้แล้วนะครับผมคุณลูกค้าเดินทางมาจาก ต่างจังหวัดเลยนะครับคันนี้นะขอบคุณมากๆนะครับผมคันนี้จองออนไลน์มาเลยนะครับผมแซมดูรถให้เรียบร้อยแล้วรับรองตรงปกแน่นอนนะครับผม เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับคันนี้สี่ประตูตัวเตี้ย สองจุดสี่ อี ตัวรองท็อปนะครับผม นี่นะครับสวยงามเลยคันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับ ปีสิบแปดราคาเจ็ดแสนอ่า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะอันนี้เตรียมส่งแล้วได้กทนี้เลยนะให้ตามนี้เลย นะดูดูก่อนสวยงาม ระบบแสงสว่างแซมเช็คให้หมดทุกอย่างนะคะติดพร้อมใช้งานนะสวยงามเลยนะครับผม นี่นะ สวยๆเลยนะครับผมนี่ ห้องเครื่อง เงาวับเลยนะครับผม รถคันนี้หน้าเดิมหลังเดิมนะครับน็อตไม่ขยับ สักชิ้นเดียวนะดู สะอาดมากนะครับผม นี่ดูน็อตดูน็อตก่อนสวยงามนะไม่ขยับเลยนะครับผม พร้อมหล่อพร้อมหล่อนะ นี่นะครับผม นี่นะสวยงามนะ ขออนุญาตปิดฝากระโปรงหน้านิดนึงนะ อ่า นี่นะครับผม ออกรถกับแซมเงาวับฉ่ำๆแบบนี้ทุกคันแน่นอนนะ ดู ยางก่อนดำๆนะครับผมสวยงามนะ สวยงาม ไฟติดพร้อมใช้งานนะครับผมภาษีไม่ขาดนะครับ ถ้าขาดแล้วแซมต่อให้นะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม สนิทเลยดำสนิทเลยนะครับผม นี่นะ สวยๆเลย พวกผ้าหลังคาก็เก็บงงเก็บงานให้หมดนะครับ นี่นะครับด้านท้าย ในส่วนของพวกเอ่อ พวก ถุงเครื่องมือต่างๆพวกเนี้ยแซมก็จะ recheck ให้หมดนะครับผมพวกอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆเนี่ยแซม recheck ให้หมดนะครับผม ลองดู ดิวแคสซี่เห็นไหมครับ ไม่มีสนิมเลย สวยๆเลยนะครับผมความสะอาดให้หมดนะครับ นี่นะ ยังมีอยู่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะเป็นแบบทั้งแบบมีแครี่บอยกับไม่มีแครี่บอยนะครับผม แซมแจ้งก่อนตอนณตอนนี้นะครับหมายถึงณตอนนี้นะครับถ้าเป็นแบบ ไม่มีแครี่บอยเนี่ยรถที่แซมมีอยู่เนี่ยเลขไมล์น้อยสุดที่แซมเช็คอยู่ตอนนี้จะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ต้นๆนะ ห้าหมื่น ต้นๆนะครับผม แต่ถ้าแบบมีแครี่บอยแบบเนี้ย จะมีอยู่ที่แซมเช็คอยู่ประมาณเลขไมล์เจ็ดหมื่นนะ อ่ะดูแม็กไลเนอร์สวยๆนะ ทำความสะอาดให้หมดนะครับผม เก็บงงเก็บงานให้หมดเลยนะสวยเลย นะครับ นี่ลองดูแม้แต่ นะสวยงามนะครับผม สะอาด นะดูไม่เป็นสนิมเลยดูท่อไอเสีย นะครับ นี่นะ สวยมากนะครับผม ภายในหอมๆนะครับ พวกกุญแจสำรองคันนี้ครบถ้วนนะครับ รีโมทหนึ่งดอกสองดอก แล้วกุญแจอะไรหนึ่งดอกนะครับนี่อย่างคันนี้เลขไมล์อยู่ เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับผม พร้อมหล่อนะครับผมใครสนใจอยากได้รถหล่อๆแบบนี้ โทรหาแซมเลยนะศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับ ยังมีอยู่นะครับรุ่นแบบนี้นะครับแบบนี้เลยทั้งแบบมี Carryboy กับไม่มี Carryboy นะ ย้ำอีกนิดนึงตอนนี้แบบ ไม่มี Carryboy เลขไมล์น้อยสุดตอนนี้จะอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับส่วนแบบมี Carryboy ที่แซม recheck เนี่ยจะอยู่ ประมาณ เจ็ดหมื่น ต้นๆนะเดี๋ยวแซมถ่ายคลิปให้ดูนะ นะสนใจสอบถามเลยนะศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับผมแซม RDD Hunter สวัสดีครับ